สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT B3 เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้ก็มาอยู่กับ OB นะครับใน map หนีออกจากคุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะ แต่เต้บอกเลยว่าอันเนี้ยเต้ชอบมาก <laughs> ชอบมากเพราะว่ามันมีไอ้นี่ด้วยนะ ตัวละครเราเห็นไหมเห็นตัวละครเราด้วยนะครับ ก็ต้องเมื่อวานต้องขอโทษด้วยครับน้องเมื่อวานก็ลงไปได้คลิปเดียวเองนะแล้วก็เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้แบบโคตรยากเลยนะครับ เป็น Tower Defense นะพอดีเต้ไม่ว่างนะครับน้องๆก็ วันนี้ก็มาเล่น obby กันแต่เช้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะจะยากง่ายแค่ไหนนะ แล้วมาเจอตอนเช้านี้ก็มีโอ้โหคนเล่นเยอะเลยนะครับน้อง เข้ามาคือในแบบนี้ดูเรตติ้งแล้วก็ประมาณ70กว่านะครับเต้ก็เลยพอแนะนำมาเต้ก็เลยลองเข้ามาเล่นนะครับมีใคร add เพื่อนมา มีเลเซอร์ก็คือเอาจริงๆแล้วอันนี้น่าจะไม่ได้ยากมากนะครับคนเล่นเยอะนะ เข้ามาเจอหลายคนแล้วครับ ก็มาถึงปุ๊บเราก็มาล้วงกระเป๋ายามก่อนนะครับรปภพี่รปภ เพื่อเอาไปเปิดประตู โอเค อ๋อคีย์การ์ดคือเอาอันเดียวคือจบเลยน้องๆอ๋ออันนี้เป็นนิรภัยด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราวิ่งออกจากตรงไอ้นี่ได้อะเห็นปะตรงมุมอะประมาณนี้ มีคนเล่นเยอะนะน้องๆดูดิได้เข้ามานี่ได้เจอหลายคนเลยนะเห็นปะ อ้าวเป็นไรอะใครแอบถีบเต้เมื่อกี้มั้ยเนี่ย <laughs> อีตัวเมื่อกี้ตายไปอีกแล้วนะ อ่าฮะ ตอนนี้เต้ก็ไปติดเกมDefense Tower อีกอันหนึ่งแล้วนะครับ ที่ว่า เป็นเหมือนกับพวก sniper เป็นอะไรประมาณนี้เต้ก็ได้ทหารใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ และตอนนี้ก็เหมือนกำลังจะซื้ออีกนะ ตอนนี้ก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณ 1,500 แล้ว แต่ quest รายสัปดาห์เต้ยังไม่ผ่านเลยนะครับ เขาให้ทำภารกิจชนะด่านใดก็ได้10ด่านนะ เต้รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเต้เริ่มสู้อะไรไม่ได้ละจะต้องแบบซื้อขยับขยายซื้อแล้ว แต่เต้ยังไม่รู้ว่าเต้จะต้องซื้ออะไรนะ เพราะว่าเกมนั้นนะโหเงินเขาเก็บยากมากเลยครับน้องๆเก็บแบบ เหนื่อยอะเอาจริงๆแล้วอะก็คือพูดง่ายๆว่าจะเอาตัวละครเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คงจะแบบ หลายรอบหน่อย แต่ว่าถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันจะยังดีกว่าที่แบบ ไปเปิดสุ่มอะเปิดสุ่มมาคนเปิดดวงดีหน่อยก็โอเค คนเปิดดวงไม่ดีหน่อยก็อยู่ตรงนั้นยาวๆอะครับน้องๆประมาณนี้นะ เนี่ยคืออย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะเต้ก็งงอยู่นะไปยังไงวะ เจออีเมลอีหมานี่ทางตันนะครับ แล้วก็แมปนี้ดีนะเขาบอกด้วยนะว่าเราจะชนะเมื่อไหร่นะครับ คือเราจะถึงจุดมุ่งหมายเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็ประมาณ 35.3% ครับน้องๆแหมเป็นไง มีคนงงกับเต้อีกคนหนึ่งแล้วนะ อันนี้ฝั่งแมวนี่หว่า ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง เอาไป กระโดดไปฝั่งนู้นเพื่อน ฝั่งนี้ไปไม่ได้ เอาละเลือกลองดูนะ คือก็งงๆอยู่นะครับ อันนี้มันค้างมาแล้วนี่หว่า เดี๋ยวก่อน อีทางนี้เต้จำได้ว่ามันตันเต้จำได้นะแมปเนี้ยมันคุ้นๆนะมันต้องไปทางซ้ายนะครับน้อง เนี่ยมันเนี่ยตรงเนี้ยรูเนี้ยแน่นอน 1,000,000% จะไปยังไงก่อนวะเนี่ย อ้าวนี่ไงอ๋อบันไดปะโถเอ้ยเมื่อกี้เราก็กระโดดมาแล้วไงแต่เราไม่เห็นบันไดไงน้องๆมีเพื่อนตามมาแล้ว อันนี้เรากระโดดข้ามเลยครับเพื่อการไม่เสียเวลา <laughs> ใช่ไหม เสียงแต่ยังไม่ค่อยจะหายเลยนะน้องๆโอ้ยแต่เป็นตอนนี้เป็นนานมากเลยนะเสียงแหบเสียงแห้งเนี่ย อันนี้ก็ วิ่งมาประมาณขนาดตายด้วยอะไรด้วยก็ประมาณ4นาทีนะครับคือเกมส่วนใหญ่จบ ไม่น่าเกิน15นาทีหรอกส่วนใหญ่ OB นะ OB แบบปกตินะ <laughs> ถ้าเป็นแบบ Survivor แบบอะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งครับอันนั้นก็จะนานหน่อยเพราะว่ามันก็อาจจะมีแบบมีต้องไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ย OB ยังไงก็ต้องเข้าช่องแอร์นะไม่เข้าช่องแอร์คือไม่ได้เลยนะครับน้อง อันนี้เติม Robux แน่เลย อีตัวนี้ จะเจอไอตัวนี้เยอะมากเลยนะมันเป็นเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนใช่ไหม ที่ว่าเป็นเอาตัวรอดใช่ไหมมันชื่ออะไรแต่ก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าหลาย map หลายด่านก็จะเอามาเป็น NPC เยอะนะครับ เอามาประกอบเป็น NPC อะไรประมาณเนี้ย แต่ดีนะอันนี้มันไม่ลง <laughs> มันไม่ลงเข้าไปในห้องน้ำนะครับ เฮ้ยอันนี้เอาเรื่องไว้เดี๋ยวก่อน ก็ไม่ได้ยากเห็นป่ะน้องๆเราก็วิ่งข้างหลังของพี่รปภ.ได้นะครับอย่างนี้เราก็วิ่งข้างหลังตลอดเลยนะก็จะได้ไม่โดนจับได้เลยใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวตรงนี้ล่ะ โอ๊ยไม่ทัน แล้วต้องทำยังไงก่อนโอ๊ย อ๋อพอมันไปตรงนั้นแล้วมันดีดกลับไวครับน้องๆเราก็เหมือนจริงเราก็รอหน่อยก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยแต่วิ่งทันไว้รอบนี้จบ นะโอเค เมื่อกี้เจอคนเล่นหลายคนอยู่นะแล้วเดี๋ยวดูซิว่าวิ่งไปจะเจออีกไหมนั่นเห็นเปล่าข้างหน้าเจออีกแล้วครับคือไปมาเกมนี้คนเล่นเยอะนะ ตอนนี้เต้วิ่งมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ 55.9 แล้วนะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่า เต้จะจบได้กี่นาทีตอนนี้5นาทีเองเนาะ ก็ได้ไวเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นท่อ แล้วก็ต้องโดดลงไปไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เข้าไม่ได้ต้องกระโดดลงไปชูดบ้านเหรอ เอาอ๋อต้องกระโดดลงท่อน้อง ปีนเอ้าปีนไม่ได้ เพื่อนไปก่อนแล้วไปมายากเนี่ยอีปีนกรงเหล็กเนี่ยเอ้าเลยอีกอะดูดิ ไม่เอา โอเคได้ละ กระโดดล่วงอยู่2รอบแบบเต้เมื่อกี้นี้นะ ห้ามกระโดดลงไปแป้นบาสแปลกประหลาดเว้ย อ๋อเหมือนลงไปแล้วพวกตำรวจอยู่เมื่อกี้ป่ะถ้าแบบเรื่องจริงก็โดนจับอะไรประมาณนี้ไหมใช่ไหม เพราะตำรวจยามมันอยู่ข้างล่างเนาะ อ้าวนี่ก็โอ้โหเด้งจังเลยขยันเด้ง อ้าวติดหัวอีกวะโธ่เดี๋ยวก่อนขึ้นใหม่ก่อน เอาขึ้นทางนี้ก็ติดหัวเดี๋ยวก่อนต้องขอบนี่ โอ้โหยากไหม ไปมาก็ใกล้จบแล้วน้อง 76% แล้วนะ ประมาณนี้ 76.5% อีกประมาณ24% นะประมาณนี้เนอะแต่ก็ไม่ได้ยากนะเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะ แป๊บเดียวอ้าวเป็นคนเป็นลมไปแล้วอ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้เต้ไม่โดนเต้เดินขึ้นมาเฉยเลยกระโดดไม่ขึ้นนะเมื่อกี้เห็นไหม แต่คนเมื่อกี้เป็นลมไปเลยนะ ไปไงต่อเนี่ย หาก่อนซ้ายขวาซ้ายขวา จะเจอขอบละนี่แหละน่าจะใช่ไอ้ขอบจุดเหลืองเนี่ย 85.3 อ่ะโอเค 88.2 อ่ะเป็นปืนยิงเว้ย อ้าวเฮ้ยไอ้ฝั่งนั้นมันฉลาดกว่าอีกมันกระโดดข้ามตำรวจไปเลยน้องๆเราไปกระโดดข้ามตำรวจเหมือนกันละกันเว้ย <laughs> อันนี้ยังไงต่อเนี่ย อ๋อปีนตรงนี้น้องๆอย่าให้ร่วงนะครับ ไปโลด ตามเข้าไป ตอนนี้ก็มีผู้เล่นอยู่2คนนะกับเรานะ 94% แล้วอะแป๊บเดียวเองอะ ใกล้จบแล้วสิอย่างเงี้ย มีขึ้นฮอด้วยนะ โอ้โหใครเอาฮอมารับวะเนี่ย ขึ้นฮอเสร็จไปไหนต่อเนี่ย94 97แล้วเหลืออีก 3% เอง เมื่อกี้94อะเด้ง97ก็มันเด้งทีละ 3% เลยอย่างน้อง ใช่ไหม ชื่อ อ้าวผ่านแล้วโอเคครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันเดี๋ยวจะไปดู OB อันใหม่ก่อนนะอันนี้ก็แบบง่ายนะครับคือมันไม่มีเลือกหรอกมันก็คือแบบง่ายไปเลยอ่ะคือจบเลยทีเดียวโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเต้ไปก่อนละสวัสดีครับ